สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านที่นอนปีนังจังหวัดเชียงราย อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศภายในร้านนะคะ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยครบวงจรมากๆเลย ชาวเชียงรายห้ามพลาดนะ ตรงนี้เป็นพื้นที่จัดแสดงสินค้าของเราค่ะ เราก็เริ่มทำการประกอบและติดตั้งกันเลย นี่นะคะ หลังจากประกอบและติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ก็สวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นชุดพอเมโลนะคะ แล้วก็เป็นชุดห้องนอนโจฮันค่ะ หลังจากจัด prop นะคะ ของตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนี่สวยงามมากเลยค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามาชมได้เลยนะคะ ชมความสวยงามของสินค้า Image ของเราค่ะ ที่เราไปจัดแสดงอยู่ที่ร้านที่นอนปีนังค่ะ อันนี้ชุดห้องนอนโจฮันนะ สวยเรียบโมเดิร์นสุดๆเลยค่ะ จัดแสดงสองคู่สีเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณค่ะเจ้าของร้านที่ให้การต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นค่ะ